จ้า วันนี้เรามาดู มาอัปเดตบ้าน เท่าแก่อีกสักวัน แต่ว่าเดี๋ยวไปดูป่ากล้วยเราก่อน โอ้นี่รอยคนงานเขาลือ ลือที่พักเขาออกไปแล้วเนี่ย สงสัยจะมีรถใหม่เข้ามา เรามาดูกล้วยดีกว่า กล้วยเป็นยังไงบ้าง <coughs> แก่แล้วมั้ง หรือยัง โอ้ยังเลย ยังไม่แก่เลย ป่ากล้วย โอ้นี่ดีเครือหนึ่งมองไม่เห็นได้เครือนี่ จะได้กินไหมเนาะ ดูเครือนี่สิแก่ยัง โอ้เริ่มแก่แล้วนี่ ยังไม่เต็มเหลี่ยมดีเลย เดี๋ยวอันนี้ก็ออกแล้ว ต้นนี้หน่อยออก โอ้หลายเครือนู่นอีกเครือหนึ่ง อีกเครือหนึ่ง สองเครือสามเครือ เข้า เข้าดง อีกเครือหนึ่งกำลัง น่าจะยังไม่สุดปี หลายเครืออยู่ด้วยเนี่ย นี่ หัวปีหนึ่งหัว มะเฟือง มะเฟืองยังไม่ออกดอก เดี๋ยวไปดูอัปเดต อัปเดตบ้าน ตอนนี้บันไดบ้านก็เสร็จละ ขึ้นชั้นสองได้ โอ้ยใบแมงลัก หายหมดเลย สงสัยคนงานล็อตใหม่จะได้เข้า เดี๋ยววันนี้จะพาเดินขึ้นบันไดเสร็จแล้ว ขึ้นได้แล้ว อันนี้หน้าบ้าน เปิดเข้ามา ขึ้นบันไดชั้นสอง ขึ้นได้แล้ว ลมวอยวอย ขึ้นมา ขึ้นมาก็จะเจอ อันนี้ห้องพระแน่ๆ ดูตรงนี้ห้องพระ โอ้ นี่ห้องนอนพี่หม่อน ด้านนี้ห้องนอนพี่หม่อน ประตูเข้าน่าจะเป็นตรงนี้ เข้ามาปุ๊บ เป็นห้องน้ำ ฝั่งนี้จะเป็นห้องนโม เข้ามา ตรงนี้จะเป็นระเบียงหน้าบ้าน ด้านห้องนอน ด้านห้องนอนพี่หม่อน อันนี้ห้องนอน เออ ห้องน้ำสองห้อง สองห้องติดกัน ห้องน้ำสองห้องติดกัน ห้องนี้จะเป็นของ พี่หม่อน ห้องด้านนี้จะเป็นของนโม สองห้อง คู่กัน นี่เดินออก เดินออกประตู ฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้องโถงด้านบน นี่ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่พ่อกับแม่ กว้างเนาะ เตียงนอนก็จะเต็มห้องแล้วไป ห้องจะเล็กกว่าบ้านหลังเก่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ข้างล่างก็โล่งอยู่ กว้าง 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 ขอโทษเด้อ มือมันไหว อันนี้ห้องนอนคุณยาย ห้องนอน ฝั่งนู้นห้องนอนแม่บ้าน ห้องนอนยายทำไมจะแคบแท้ เตียงนอนคนเดียว นี่ต้องใส่รอคนงานอีกล็อตใหม่ เขาจะเข้ามาลง อันนี้ รอบสองเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว รอรอบสาม โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอ ฝากช่องแม่จุ๋มคนโคราชเด้อ ฝากกดติดตามให้แม่จุ๋มนังเด้อ ทำมาสามสี่ห้าปีแล้ว สามร้อยสี่สิบคนอยู่เลยจ้ะ โอเค สวัสดีจ้า มาอัปเดตบ้านเท่าแก่